คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของรัฐบาลที่ได้บูรณาการทุกหน่วยงานนะคะเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างนะคะเริ่มจากกระทรวงกลาโหมค่ะพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะไปเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะค่ะพร้อมให้กำลังใจพี่น้องในพื้นที่นะคะแล้วก็เน้นย้ำค่ะว่าทุกฝ่ายกำลังทำงานอย่างดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะด้านกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่ต่อเนื่องนะคะนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะเดินทางไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเพื่อให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยพร้อมนำความห่วงใยจากนายรัฐมนตรีไปฝากถึงทุกคนค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนอดทนอีกนิดนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะนายทรงศักดิ์ทองศรีก็ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยย้ำนะคะว่านายรัฐมนตรีสั่งให้ทุกหน่วยงานทำงานใกล้ชิดค่ะเพื่อดูแลความมั่นคงปกป้องอธิปไตยแล้วก็คุ้มครองประชาชนอย่างรอบด้านรวมถึงให้ทุกศูนย์พักพิงค่ะดูแลกลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษแล้วก็สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ให้เพียงพอเช่นกันนะคะนอกจากนี้ค่ะด้านกระทรวงวัฒนธรรมเองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์ก็ยืนยันค่ะว่ากรมศิลปากรพร้อมดูแลและบูรณะโบราณสถานที่ได้รับผลกระทบโดยเน้นนะคะว่าหลักสำคัญคือการรักษาประเทศและมรดกทางวัฒนธรรมไว้ให้ดีที่สุดค่ะ ต่อที่กระทรวงอวนะคะจากสถานการณ์ที่กระทบหลายจังหวัดค่ะทำให้ต้องเลื่อนการสอบ TCAS ใน7จังหวัดชายแดนนะคะก็คือสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีตราดสระแก้วและจันทบุรีนะคะในช่วงวันที่ 13-15 ธันวาคม เป็น 17-19 มกราคม 69 ค่ะเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคนนะคะด้านกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้สั่งกำชับระบบการเงินและสิทธิรักษาพยาบาลให้พร้อมในช่วงสถานการณ์ชายแดนโดยเฉพาะกับการดูแลกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ป่วยฟอกไตเพื่อให้ประชาชนค่ะเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะสุดท้ายค่ะกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็นำอาหารสัตว์ไปมอบให้กับประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็สระแก้วค่ะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนทั้งประชาชนแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ในขณะนี้นะคะก็เน้นย้ำในเรื่องของทั้งการดูแลสุขภาพความเป็นอยู่แล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ